แสเลือด พอมันเข้าไปเสร็จปุ๊บมันทำให้ไตวายฉับพลันทำให้ผู้หญิงคนนี้ตายได้เลย
อืม แค่ทาครีมก็เสียชีวิตเหรอคะ
เพราะ ได้ค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะคะให้คุณเลือกใช้ด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รีเทิร์นนะคะ อะไรก็ได้ที่มันถูกต้องตามกฎหมายมันจะดีทั้งหมด
ค่ะ
นะคะ โอ้โห เวลาของเรา
เหลือน้อยนิดแล้วนะคะ
ใกล้ นะคะอ้าว
สำหรับใครนะคะที่อยากติดต่อชมรายการของเรานะก็สามารถ ดูได้ที่ช่อง พี เอส ไอ จานดำเจ็ดสิบสี่นะคะแล้วก็ เค ยู Band D ยี่สิบหกนะคะเวลา สี่โมงครึ่งถึงหกโมงนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะกับรายการเป๊ะ Perfect Life ค่ะ
นะคะอ่ะก็ดูกันได้ทุกวันนะคะ แล้ว เอส เอ็ม เอส มาโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะเขาบอกว่ารักแร้ดำทำยังไงดีคะ ก็อย่าไปถอนเยอะ
รักแร้ดำ
อย่าไปถอนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็รักแร้ดำๆเนี่ยใช้ใช้ครีมบำรุงผิวนะคะ
อืม
พี่บอกเลยของดีเฟิร์มดีมากๆ กระปุกหนึ่งหกร้อยกว่าบาทพอทาไปเสร็จปุ๊บรักแร้มันจะตึงเข้าไปแล้วมันก็จะกระจ่างใสด้วยในเกลือรีเทิร์นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะมีความรู้สวยด้วยสุขภาพดีด้วย ต้องทำยังไงคะ
ก็ดูรายการเป๊ะค่ะ
อ่าอย่าลืมติดตามด้วย
ค่ะใช่ค่ะอย่าลืมนะคะติดตามติดตามชมรายการเราพรุ่งนี้ได้นะคะสี่โมงครึ่งถึงหกโมงค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ หมด
อะไรนะคะ อะไรนะคะเจ็ดสอง
สำหรับใครนะคะที่ติดตามชมรายการเราตอนนี้
เออ
ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะหรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ เก้าศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง ค่ะและอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่า C band นะคะทางจาน พี เอส ไอ นะคะอ่าผู้บริหาร พี เอส ไอ นะคะคุณอัมเนี่ยเป็นเพื่อนพี่อ้วนนะคะดู พี เอส ไอ ได้ช่อง เจ็ดสิบสอง แล้วก็ ดี ที วี ช่อง ยี่สิบหก นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกับเราใหม่นะคะ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สี่โมงครึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ